คือมีแต่แนวเว้าประทับใจฝรั่งแท่ะ ฝรั่งบ่ประทับใจคนไทยติ <laughs> อันนี้บ่แม่นคอนเทนต์เด้อค่ะ เว้าความจริงให้ฟัง ฝรั่งประทับใจคนไทยบ่ สำหรับแฟนฉันเนาะค่ะ ประทับใจ <laughs> เพิ่นนั่งอยู่ข้างหน้านะ <laughs> บอกเพิ่นแล้วข้อยสิเว้าเรื่องนี้เด้อจั่งซี้นะ ทุกครั้งที่ไปเมืองไทย เพิ่นสิต้องบ่สำบายทุกเทื่อ รอบแรกก็เป็นปอดบวมเนาะค่ะ เป็นนิวโมเนีย เข้าโรงบาลกลางดึกเลย 6 ทุ่ม โรงบาลราชพฤกษ์ พอหมอตรวจอาการสั่งแอดมิดเลย นอนโรงบาลเลยจั่งซี้นะ 3 คืนเลยค่ะ รอบนั้น 3 คืนเลย 3 คืน 4 วัน ไปเจอกันครั้งแรก ก่อนหน้านั้นโทรคุยกันในทางไลน์ 2 อาทิตย์ บ่เคยเห็นหน้ากันเป็นๆ พอไป เคยเว้าแล้วเนาะค่ะ แบบง่อมเลยนะคะ เพิ่นเป็นอาการแล้วเพิ่นบ่ไปหาหมออยู่นี่ เพิ่นว่าถ้าไปนี่ หมอจะต้องระงับการเดินทาง ไม่ให้เขาเดิน <coughs> ไม่ให้ขึ้นเครื่องนะ ไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศจั่งซี้นะ ในขณะที่เพิ่นซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วนะ เพิ่นก็ใส่แมสอันแบบที่หมอใส่นะคะ แบบป้องกันแบบอันนี้จั่งซี้นะ เอาเจ้าบ่ไอติ ไอคักลาวว่า ไอคัก แต่ว่าเขาไม่เปิดแมสไงคะ อันนั้นเพิ่นก็ประทับใจ ประทับใจคักเด้ หนึ่งบ่แพงนะ ค่ารักษา นอน 3 คืน 4 วันนี่ ประมาณ 28,000 กว่าบาท โรงพยาบาลราชพฤกษ์เนาะ ลาวว่าโรงพยาบาลอิหยังมันคือโรงแรมห้าดาวแท้ ลาวว่า ปื๊ด อันนี้เพิ่นประทับใจคักเลยเด้อค่ะ แล้วเขาก็จะพูดทุกครั้งที่เวลาคุยกับเพื่อน เพื่อนที่นี่นะคะ เพิ่นสิว่า ป๊าด อันโรงพยาบาลเอกชนอยู่เมืองไทยเนี่ย อยู่ขอนแก่นนี่ บ่แม่นกรุงเทพฯเด้ เพิ่นว่า ขอนแก่น คือโรงแรมห้าดาวนี่ล่ะ เพิ่นว่าทุกอย่างเลย เทิงห้องน้ำ เทิงการบริการ เทิงหมอ อันนี้เพิ่นประทับใจแฮงเด้อค่ะ แล้วก็มีอยู่รอบหนึ่ง เป็น ฉันว่าลาวเป็นมะเร็งผิวหนังจมูกไหมคะ จมูกเปื่อย จมูกแบบ บางครั้งน่ะมีเลือดซึมออกมาเลยเด้อค่ะ ปลายจมูกเนี่ย บริเวณเนี้ยค่ะ ฉันเลยว่าเจ้าเป็นนั่น เจ้าเป็นมะเร็งผิวหนังจมูกติ ความที่ภาษาเราก็อันงูๆ ปลาๆ อยู่เนาะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ดีนะคะ ถึงต้องเรียน <laughs> ตอนนี้ก็เรียนภาษาอยู่อาทิตย์ละ 2 วัน บัดนี้ มันก็ยังโควิดมันก็ยังคงอยู่เนาะ ไปข้างนอกนี่ก็ต้องใส่แมสตลอด พอใส่แมสยิ่งใส่ยิ่งเปื่อยนี่ค่ะ บริเวณนี่ เขาก็จะมียาทาจากที่นี่ไปหมอให้ไปเนาะ แล้วก็ หมอก็ให้สวนจมูกน้ำเกลือล้างจมูก ล้างจมูก อยู่ประมาณ2 อาทิตย์ พี่น้องคะ แห้งน้ำมือเปื่อย <laughs> อากาศบ้านเรามันร้อนด้วยเนาะ แห้งน้ำมือเปื่อยฉันก็โอ้ยเนาะเลียตนนะคะแต่ว่า ฝรั่งนี่บอกอย่างหนึ่งขนาดเขาอายุมากนะคะ เวลาเจ็บป่วยเขาสิบ่อ่อนแอ เขาจะไม่ต้อง ไม่แสดงอาการอ่อนแอให้คนข้างๆแบบต้องดูแลประคบประหงมหรือหยังสินะคะ ไม่เขาจะธรรมดาธรรมดาเหมือนเราปกติธรรมดาไม่ได้เจ็บป่วยจังซี่ไหมคะ เป็นแบบนั้นเลยจริงๆค่ะ บัดนี้ ฉันเลยว่าบ่ได้เด้นี่ ข้อยย้านเจ้าติดเชื้อฉันว่าเนาะ ไปหาหมอฉันก็เช็คนะคะเช็คว่า โรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ย หมอเกี่ยวกับโรคผิวหนังโรคมะเร็งเนี่ยหมอใดที่แบบว่าที่สุดชำนาญสุดจังซี่นะ พอเช็คแล้วก็รู้ว่าหมอต้องทำงานวันเวลานี้เองเสีย ฉันก็จองคิวเลยบัดนี้ไปหาหมอณมื้อนั้น <laughs> บ่แม่นจองคิวไปหาหมอณมื้อนั้น ไปหาหมอมื้อที่หมอทำงาน ที่เช็คแล้วว่าเพิ่นเก่งแล้วนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราอึดอัด เพราะว่าเราต้องไปนั่งรอหมอตั้งแต่เช้า ไปหาหมอนี่ก็ไปจองคิวตั้ง6 โมงสินะคะ กว่าจะได้พบหมอนี่ประมาณ5 โมงเช้า พี่น้องคิดเบิ่ง ไปตั้ง6 โมงเช้าซึ่งเราก็ต้องตื่นประมาณตี 4ตี 5สิไหมคะ <laughs> ในขณะที่บ้านเพิ่นจองคิวเลยไปพบในเวลาที่คุณจองสินะ บัดนี้ ในขณะที่นั่งรอก็จะเห็นฝรั่ง4-5 คนเขาก็ไปหาหมอกันแต่ว่า คนนี้เขาสิบ่ค่อย friendly ปานใดเขาสิบ่ค่อยแบบว่าปกติฝรั่งเห็นกันเขาก็สิทักทายกันเว้าจังซี่นะแต่ว่าอันนี้เพิ่นสิบ่เป็นจั่งซั้นนะยิ่งอยู่ต่างประเทศ เพิ่นแฮ่งบ่อันนั้นแหมค่ะมันก็เซยของเพิ่นล่ะ <laughs> บ่คืออยู่บ้านเพิ่นเด้บ้านเพิ่นเพิ่น friendly คักอาจจะเป็นแบบตื่นเต้นบ่มั่นใจจังซี่เนาะ คิดว่านะ บัดนี้พอแต่เข้าพบหมอ ไปด้วยกันนะคะ ฉันก็ต้องเข้าพบหมอกับเขาอยู่นี่เหมือนกันนะคะเวลาไปพบหมอส่วนมาก ไปด้วยกัน บางครั้งหมอต้องการรู้ว่าโน่นนี่นั่นจั่งซี้ฉันก็ต้องให้รายละเอียดหมอนำคือกันจั่งซี้นะคะ บัดนี้เกี่ยวกับเขานะ บัดนี้ <laughs> พอคุยกับหมอ หมอก็เลยว่า เขาอยากเห็นผลวินิจฉัยของหมอที่นี่ คุณจะติดต่อหมอทางนั้นได้ไหม ผ่านช่องทางไหนสินะ แล้วก็ตอบเลยว่าได้ ผ่านอีเมล เขาคุยกับหมอผ่านอีเมลอยู่แล้วเนาะ หรือแม้กระทั่งว่า ด่วนสุดนี่ก็คือสามารถโทรได้โทรคุยกับหมอได้เลยแล้วว่าเนาะเราบอกกับหมอเมืองไทยนะ ฉันก็เลยบอกว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ คนไข้ที่บ้านเขาจะสามารถโทรคุยกับหมอได้ หรือบางกรณีหมอก็โทรหาคนไข้ ในขณะที่อยู่บ้านนี่ เหมือนพวกฉันติดโควิดเลยว่าสิอยู่บ้านสองคนหมอจะต้องโทรทุกวันเลย โทรหาว่าตอนนี้คุณเป็นขั้นใดขั้นใดคุณบ่ต้องกังวลเด้อถ้าคุณไอแล้วนี่คุณไข้แห้งนี่อีก4 มื้อคุณสิหายแม่นอีหลี <laughs> แต่เขาไม่ให้ออกไปไหนเนาะ อันเว้าเรื่องเล่าอยู่หาพบหมออยู่ขอนแก่นเนาะโรงพยาบาลศรีนครินทร์ บัดนี้ หมอก็เลยพอตอนแรกบอกว่าสามารถติดต่อหมอทางเนี่ย ขอคำวินิจฉัยนี่ทางผ่านอีเมลก็เลย นัดพบหมออีกครั้งต่อไปจังซี่นะแต่ว่าหมอก็อธิบายให้ฉันฟังว่า ถ้าคุณจะรับการรักษาที่นี่ ที่นี่ก็คือถึงแม้จะดูผลวินิจฉัยก็ต้องตรวจใหม่ทุกขั้นตอนดำเนินการการรักษานี่ตามขบวนการของหมอที่ไทย คุณสิยอมรับบ่จั่งซี้นะ บ่แม่นว่าเขาบ่ยอมรับผลวินิจฉัยของทางออสเตรเลียเด้ค่ะ เขายอมรับ แต่ถ้าจะรักษาเนี่ยเขาก็ต้องมั่นใจใน เขาก็ต้องมั่นใจเขา เขาก็ต้องมั่นใจว่า เขามาถูกทางสิไหมคะหมอนะ บัดนี้ หมอก็เลยว่าถ้าสั่นหมอสิให้ยาเบื้องต้นก็คือไปให้ยาทาเพื่อสมานแผลเพื่ออีหยังสิแล้วก็งดใช้ยาอย่างอื่น งดใช้น้ำเกลือ ล้างแผลล้างหยังสิบ่ให้ใช้ ให้ใช้ยาเขายาที่หมอโรงพยาบาลศรีนครินทร์จ่ายให้นะคะ มีอยู่สองหลอด หลอดน้อยๆหลอดละ280กว่าบาท แล้วเป็นอ่านฉลากนี่เป็นยาที่ผลิต ที่ไทยเลยนะคะ ไม่ใช่ยานำเข้า บาทนี่ ก็มาเฮ็ดตามขั้นตอนที่หมอบอก3 มื้อพี่น้องคะ3 มื้อจมูกเล่าแผลแห้ง ภายใน3 วันจนเล่างึด จนเล่างึดจากที่แบบว่า ผิวหนังเป็นเลือดซึมบางครั้งสินะคะแล้วเราก็เจ็บอยู่ด้วยค่ะ แต่ไม่ได้เจ็บมากเนาะเพราะว่าบริเวณนี้มันไม่นั่นเนาะ ตอนนี้เนี่ยยังแต่ไม่ได้เป็นแผลเป็นนะคะ อันนี้ผ่านมา2-3 ปีแล้วเนาะที่พูดเนาะ จมูกเล่ามองเนี่ยสิเป็นขาวขาวแดนๆ มองที่เป็นน่ะที่ฉันเข้าใจว่าเราเป็นโรคมะเร็งผิวหนังจมูกเนาะ สิเป็นขาวแดนๆสิแตกต่างจากผิวบริเวณอื่นเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยเว้ากันเทียได้ เราก็ประทับใจ เราประทับใจหลายว่าแค่3 วัน เราเงึดหลายแล้วว่าแค่3 มื้อ ผิวแห้งแล้วหลังจากนั้นมาเราบ่เป็นอีกเลย อันนี้ก็คือเรื่องประทับใจสุดๆ อีกเรื่องหนึ่งของพ่อใหญ่ที่เราประทับใจเกี่ยวกับเมืองไทย เกี่ยวกับหมอ เกี่ยวกับการรักษาอยู่เมืองไทย เดี๋ยวมื้อหลังสิเว้าเรื่องอื่นอีก พี่น้อง FC มีข้อซักถามอยากให้เว้าเรื่องใดหรือหยังเสียกะคอมเมนต์ในใต้คลิปมาเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ